สวัสดีครับ นี่คือ คลิปการตอนกิ่งนะครับ ซึ่งเป็นการตอนกิ่งแบบบ้านๆนะครับผม ได้ทำการ ตอนกิ่งมาก็ประมาณ2 เดือนกว่า เข้า3 เดือนนะครับ ซึ่งบางกิ่งก็ออกรากมาแล้ว บางกิ่งรากยังไม่ออก นะครับ เมื่อถึงเวลาก็ต้องไล่เช็คนะครับว่า มีกิ่งไหนออกบ้างไม่ออกบ้าง เพราะว่าผมก็เริ่มทำการ ตัดแล้วก็เอามาปลูกแล้วนะครับ ครับก็จะเห็นว่า รากออกมา เกือบหมดแล้วนะครับ แต่บางกิ่งรากยังไม่ออกนะครับ มีอยู่กิ่งหนึ่งนะครับที่ผมสงสัย ก็เลยแกะถุงออกนะครับ3 เดือนกว่ารู้สึกว่าต้นนี้ ยังไม่ออกเลยนะครับ ก็คงต้องกรีดใหม่นะครับเอามีดแล้วก็กรีดใหม่แล้วก็ทำการตอนใหม่อีกครั้ง นะครับกรีดตรงนี้ แล้วก็ทำการตอนใหม่ คิดว่าน่าจะทำได้นะครับ ถือเป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ได้ทำการตอน ก็ ลองผิดลองถูกมานะครับ เห็นเขาบอกว่า ตอนกิ่ง มะขามเนี่ยรากออกยาก ก็เลยทดลองดูนะครับ บังเอิญว่าหาขุดแถวบ้านมันยากนะครับต้นมะขามก็เลยต้อง ใช้วิธีนี้ดูนะครับ วิธีตอนกิ่งนะครับ ซึ่งต้นแม่ที่ผมปลูกไว้ต้นนี้ ก็ประมาณ4 ปีนะครับ4 ปี 4 ปี ได้ประมาณเท่านี้ ตอนนี้ก็ เลือกกิ่ง ที่พอจะ ตอนได้ ครับลองดูนะครับ สำหรับกิ่งนี้ก็ได้ทำการตัดไว้แล้วประมาณ อาทิตย์กว่านะครับ1 อาทิตย์กว่า ก็ ปลูกมาในกระถาง คิดว่าน่าจะรอดแล้วนะครับ ข้อดีของการตอนกิ่งเนี่ยนะครับ มันจะมีรากรอบๆให้เรา ด้วยนะครับ ก็คงต้องติดตามต่อไปนะครับสำหรับต้นนี้ เดี๋ยวถึงยังไงเดี๋ยวผมจะ อัปเดตให้ดูนะครับ ว่า มันจะ ไปใน แนวไหนดีนะครับ ตกกระถางหรือว่าส่งต้น เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปนะครับ ครับผมขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ